สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับผม เช้าวันที่ 16 มีนาคม 2568 มื้อนี้มื้อโชคมื้อหมานท่านผู้ชมนะครับ เอานะครับ FC ก็ถามบ่าวเฒ่าเข้ามาหลายนะครับ บ่าวเฒ่าฝันย้ำบ่นะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจะมาย้ำนะครับ จะมาย้ำให้ตอนเช้าเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม ช่วงบ่ายจังไปลุ้นรางวัลนำกันอยู่ที่บ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวจังจะพาไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับผม ว่าจากนครพนมเพิ่นย้ำมาให้หรือยังนะครับ บ่าวเฒ่าจะย้ำนะผมนะครับ ตั้งแต่บ่าวเฒ่าที่ฝันนะครับ ที่ลงให้ FC นะครับ ต่องวดนะครับผม ฝันว่าผู้เฒ่านะครับ จูงเด็กน้อยเล่นในบ้าน จูงเด็กน้อยห้าคน เสียงดังแซวแซวนะครับ ที่บ่าวเฒ่าฝันที่ลงให้ FC นะครับผม แล้วผู้เฒ่าตีลังกาสองรอบในความฝันนะครับผม เด็กน้อยก็ดีใจ เสียงฮ้องแตกแซวๆนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังอีกเด้อท่านผู้ชมเด้อ <laughs> เล่าให้ฟังอีกนะครับ บ่าวเฒ่าก็ตีความฝันให้ 951 นะครับ กับ 651 นะครับ บ่าวเฒ่าก็ตัดสองตัวให้นำนะครับ ชุดเน้นก็คือ 951 นะครับท่านผู้ชม และมาฝันย้ำคืนวันพระที่ผ่านมานะครับผม ฝันว่าได้ขี่ช้างใหญ่ ฝันว่าได้ขี่อยู่คอช้างใหญ่ท่านผู้ชม ช้างตัวบักใหญ่นะครับ ขี่เข้ามาในบ้าน เข้ามาหน้าบ้านท่านผู้ชม ขี่เข้ามา เข้ามาหน้าบ้านนะครับ บ่ได้เข้ามาข้างในบ้าน ขี่เข้ามาหน้าบ้าน แต่ว่าขี่เข้ามาข้างในอยู่ครับผม ช้างตัวบักใหญ่นะครับ ขี่อยู่คอช้างท่านผู้ชม ช้างนี่ โอ้ย ช้างนี่ตัวใหญ่คัก ช้างตัวบักใหญ่ ขี่อยู่เทิงคอช้างนะครับ ฝันย้ำนะครับผม ก็ย้ำเลขธูปให้นำเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ บ่าวเฒ่าตีฝันว่าขี่ช้าง 93 กับ 95 93 กับ 95 นะครับ ที่ฝันย้ำ จุดธูปกะจุดแล้วคืนวันพระที่ผ่านมานะครับ จุดธูปได้ 513 แต่ว่าเลข 3 กับเลข 8 นี่ มันบ่ค่อยชัดพี่น้อง บ่าวเฒ่าได้เขียนให้ 513 กับ 518 อันนี้เลขธูปนะครับ ที่จุดคืนวันพระที่ผ่านมา เอาบัดนี้นะครับ มื้อคืนนี่ ฝันย้ำอยู่ครับผม ฝันย้ำอีก ฝันย้ำอีก ฝันว่าได้ของเต็มบ้านท่านผู้ชม ของนี่ได้ของมาเต็มบ้าน เป็นสิ่งของนะครับ ได้มาเต็มบ้านนะครับ เป็นผู้เฒ่านะครับ ห้าคนขนของเข้ามาให้เต็มบ้านนะครับ ผู้เฒ่าห้าคนขนของมาให้เต็มบ้าน ถ้าฝันอยู่นี่พี่น้องนะครับ บ่าวเฒ่าจะฝันเห็นแต่ผู้เฒ่านะครับ เพราะว่าภูมิเพิ่นปกปักรักษาอยู่บ้านหลังนี้ ผู้เฒ่านะครับ ผู้เฒ่าขนของมาให้เต็มท่านผู้ชม เป็นสิ่งของขนเข้ามาเต็มบ้าน ขนเข้ามาในบ้านนี่เต็มบ้านเลย ในความฝัน เป็นสิ่งของเต็มบ้านนะ เอฟซีจะถามว่าบ่าวเฒ่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ บ้านเลขที่ 48/4 เด้อท่านผู้ชมเด้อนะ บ้านเลขที่ 48/4 บ่าวเฒ่าอายุเนี่ย 46 นะครับ จะย่าง 47 ถ้าอายุบ่าวเฒ่า 46 ย่าง 47 ปีนี้แหละครับผม พ.ศ. 21 นะครับ หรือ 47 ยังทันได้เต็ม 47 ท่านผู้ชมนะครับ อายุ 46 47 นะ บ้านเลขที่ 48/4 นะครับ เอฟซีเพิ่นถามอยู่นะ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็เคยบอกหลายรอบแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะ ฝันว่าผู้เฒ่าห้าคน ฝันยามมื้อคืนนี่ ผู้เฒ่าห้าคน ขนของนะ ที่แรกเปิดเห็นแต่สิ่งของเต็มบ้านนะครับผม เปิดประตูออกไปเห็นสิ่งของเต็มบ้าน บัดเห็นผู้เฒ่าห้าคน ยกของ ยกเข้ามาเต็มบ้าน ผู้เฒ่าห้าคนนะท่านผู้ชม ผู้เฒ่าห้าคนนะครับ แล้วเพิ่นก็หันมาบอก เว้าพร้อมกันอีก ผู้เฒ่าห้าคน เพิ่นว่าอย่าลืมศูนย์เด้อ เพิ่นว่า อย่าลืมศูนย์เด้อ เพิ่นว่า เอานะครับ บ่าวเฒ่า เลขฝันคือบ่มีศูนย์นะครับผม แต่เมื่อคืนนี่ ฝันผู้เฒ่าห้าคนนะครับ ขนของขนหยังเข้ามาให้เต็มบ้าน บัดเพิ่นโดดหันมาเว้าพร้อมกันว่าอย่าลืมศูนย์ คืองวดนั้นท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าฝันว่าผู้เฒ่าฮ้อง กูฮ้องว่ากูศูนย์บ่ <laughs> นะครับท่านผู้ชม ออก 00 ตามงวดอีกงวดหนึ่งว่าฮ้องว่าศูนย์ออก 90 บ่าวเฒ่าจะกันไว้ให้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ จะกันไว้ให้นะครับ จะกันไว้ให้ 90 ผู้เฒ่าห้าคน 90 95 มีแล้ว เพราะว่าที่ลงให้ต่องวด 951 95 ตัดให้แล้ว แต่ที่จริงบ่าวเฒ่าจะมักคักคือ 95 เด้พี่น้องนะ ผู้เฒ่าห้าคน อย่าลืมศูนย์ เพิ่นว่า จะกันไว้ซื่อดอกพี่น้อง 90 กับ 50 นะครับ กันไว้นะครับ ที่จริงว่าจะบ่เขียนให้ว่ามันจะหลาย แต่ว่าเขียนเป็นตัวกันเนาะพี่น้องเนาะ หาผู้ใดมัก บ่าวเฒ่าก็มักอยู่ เพราะว่าตรงกับจากนครพนมนะครับ 90 กับ 50 กันไว้ เพราะว่าผู้เฒ่าห้าคนขนของมาให้เต็มนะครับ แล้วเพิ่นเลยว่าหันหน้ามาพร้อมกันว่า อย่าลืมศูนย์เด้อ เพิ่นว่า อย่าลืมศูนย์เด้อ เอา มันจะมีศูนย์อีกบ่งวดนี้ <laughs> กันไว้พี่น้องนะครับ จะเขียนกันไว้ หาผู้ใดมัก 90 กับ 50 เลขประจำบ่าวเฒ่านี่แหละ บ่ไปไส เอฟซีว่าบ่าวเฒ่าบ่ไปไส มีแต่ 90 50 95 อยู่นี่แหละ เอาเลขประจำบ่าวเฒ่านี่แหละท่านผู้ชมนะครับ ฝันได้จังสีเด้นะครับผม เป็นแนวทางความฝันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดเข้างวด 50 มันก็เข้าตรงๆ งวดที่แล้วนี่บ่เข้า งวดที่แล้ว ฝันคัก ผู้เฒ่าสามคน 93 ฝันว่าผู้เฒ่ามาว่ารถคันเก่าขอเด้อว่าซั่น ขับไปขนเนื้อมาเต็ม ขับกลับคืนมาให้ ขับรถกลับคืนมาให้นะครับผม ก็มั่นใจแต่ 50 ตัวเก่ากับ 93 นั่นเพิ่นเป็น 94 งวดที่แล้วบ่เข้าเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เอานะครับ หาเพิ่นมาย้ำให้เนาะพี่น้องเนาะ หาเพิ่นมาย้ำให้ บ่าวเฒ่าจะกัน 90 กับ 50 นะครับผม แล้วก็จะย้ำความฝันพี่สาวให้นำท่านผู้ชม แต่ว่าพี่สาวเพิ่นย้ำกับบ่าวเฒ่าเพิ่นว่าอย่าลืมเลขคนข้างบ้านเด้อว่าซั่น ที่เพิ่นฝันว่าดองเขาเจ้าฝันว่าผีมาบอกนะครับ พี่สาวย้ำกับบ่าวเฒ่าหาไว้เด้อ 593 นะครับ แต่ว่า 93 ก็ตรงกับที่บ่าวเฒ่าฝันวันพระที่ผ่านมา ฝันว่าได้ขี่อยู่คอช้างใหญ่นะครับ เอาก็จะมีเพิ่มให้ท่านผู้ชม ก็จะมีกัน 90 กับ 50 นะครับ เลขประจำบ่าวเฒ่านี่แหละนะ เพราะว่าเอฟซีเพิ่นก็รอถ้าบ่าวเฒ่าย้ำให้ตอนเช้า นี่แหละครับ ฝันย้ำอยู่ ฝันว่าได้ของ ได้สิ่งของนี่เต็มบ้านนะครับ แล้วเห็นผู้เฒ่าห้าคนยกของเข้ามาให้ในบ้าน ยกเข้ามาเต็มนะ เป็นสิ่งเป็นของนะครับ บาดละหันมา ผู้เฒ่าห้าคนละหันมาทางบ่าวเฒ่า เพิ่นว่าอย่าลืมศูนย์เด้อ เพิ่นว่า อย่าลืมศูนย์ เคยฝันแบบนี้ศูนย์มาทุกรอบเด้ท่านผู้ชม ฝันว่าผู้เฒ่าว่าศูนย์นี่ กูศูนย์ งวดนั้นก็ออก 700 แล้วเพิ่นว่าศูนย์นี่ งวดนั้นก็ออก 90 งวด 90 นี่ก็เข้า งวดนี้เพิ่นว่าอย่าลืมศูนย์ เอานะครับ บ่าวเฒ่าจะลงกันให้ได้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวจะสรุปให้ FC นำนะครับ จะลงสรุป จะลงกันให้คือ 90 กับ 50 เลขประจำบ่าวเฒ่านี่แหละนะครับ จั่งมาเบิ่งนำกัน แล้วก็จะสรุปความฝันพี่สาวให้นำนะ พี่สาวบ่าวเฒ่าเพิ่นก็ย้ำว่าอย่าลืม เพิ่นว่าเขาเจ้าย้ำมาคักนะครับ คนอยู่ข้างบ้านนะ บ้านลูกสาวเพิ่นที่อยู่เจริญศิลป์นะ ก่อนเพิ่นจะมือมา เขาเจ้ามาบอกว่าดอง ว่าญาติเขาเจ้าว่าดองเขาเจ้านี่ฝันได้คัก ว่าผีมาบอก ฝันว่าผีมาบอก 593 อันนี้พี่สาวเพิ่นย้ำบ่าวเฒ่านะครับ เอามาเบิ่งนำกันนะครับ บ่าวเฒ่าจะสรุปให้ครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับผม บ่าวเฒ่าย้ำให้เด้อนะครับผม นะครับ 16 มีนาคม 2568 นะครับผม ที่บ่าวเฒ่าฝันที่ลงให้ต่องวด 951 นะครับ กับ 651 ท่านผู้ชม ฝันว่าผู้เฒ่าจูงเด็กน้อยห้าคนนะครับ เด็กน้อยฮ้องแตกแซวแซวนะครับ ผู้เฒ่าตีลังกาสองรอบนะครับ ผู้ใดมัก 62 อย่าลืมกลับหัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่าวเฒ่าลงให้แต่ 92 ผู้เฒ่าตีลังกาสองรอบนะครับ แต่ว่ากลับหัวบ่าวเฒ่ากลับนี่ให้ 651 นะครับ บ่าวเฒ่ามีเพิ่มนะครับ มีเพิ่มคือ 93 ฝันว่าได้ขี่ช้าง ขี่ช้างใหญ่เข้าบ้านนะครับ บ้านเลขที่บ่าวเฒ่า 48/4 นะครับ บ่าวเฒ่าอายุ 46 ย่าง 47 นะครับ พ.ศ. 21 ท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าลงกันไว้ให้นี่ครับ ฝันย้ำมื้อคืนนะครับ ฝันว่าผู้เฒ่าขนสิ่งของมาให้เต็มบ้านนะครับ ผู้เฒ่าห้าคนนะครับ หรือเพิ่นย้ำให้ 95 นี่บ่เข้าแล้วบ่ท่านผู้ชม บ่แม่น 95 นี่เข้าแล้วบ่ บ่าวเฒ่าเลยกันไว้ให้ 90 กับ 50 ท่านผู้ชม เลขประจำบ่าวเฒ่านี่แหละนะครับ สองตัวนะครับ บ่าวเฒ่าตัดให้นะครับ ตั้งแต่ต่องวดคือ 51 91 95 นะครับ ชุด 951 นี่ครับ แล้วก็ 651 กับ 61 65 นะครับ 92 นะครับ ก็มีเพิ่มคือ 93 นะครับ ก็มีกันฝันนี่แหละครับผม 90 กับ 50 บ่าวเฒ่าเน้นคักๆ คือ 951 ท่านผู้ชม 51 95 นะครับ 93 นะครับ 92 ก็ติดไว้ในเด้อพี่น้องเด้อ หรือผู้ใดมัก 90 50 ก็ติดไว้ท่านผู้ชม เลขธูปนะครับผม เลขธูป 513 518 นะครับ ไล่จากข้างล่างไปบนนะครับผม 51 นี่ก็ตรงกันเห็นบ่ครับท่านผู้ชม บ่แม่นปู่เพิ่นให้ 51 กับ 95 นี่บ่นะครับผม นะครับ เลขธูปบ่าวเฒ่าตัดให้ครับ 51 53 31 นะครับ เพราะว่า 13 ออกยากก็เลยกลับเป็น 31 ให้ 58 18 ท่านผู้ชม อันนี้เลขธูปเน้นกับชุดนี้แหละ 51 53 31 51 ตรงกันนะครับ เอาแคปหน้าจอ อันนี้ความฝันบ่าวเฒ่ากับเลขธูปท่านผู้ชม บ่าวเฒ่ามีเพิ่มให้ก็คือกัน 90 กับ 50 นะครับ เอาย้ำ บ่าวเฒ่าย้ำมา พี่สาวบ่าวเฒ่าฝัน เพิ่นว่าย้ำให้ FC นำแน่นะ เพิ่นฝันได้นี่แหละ ฝันผีผู้เฒ่านะครับ มาฮ้องบอก 528 นะครับ อันนี้มากับเด็กน้อย เห็นเลขอยู่หน้าผากเด็กน้อย 903 เพิ่นว่านะครับ อันนี้ความฝันพี่สาว 593 นี่เป็นเลขคนข้างบ้านนะครับ คนบ้านติดกันละ เพิ่นว่าก่อนพี่สาวจะมาหาบ่าวเฒ่านะครับ เขาเจ้ามาบอกว่าญาติว่าดองเขาเจ้านี่ฝันได้คักว่าผีมาบอก 593 เพิ่นว่า ย้ำกับพี่สาวคัก พี่สาวเลยย้ำบ่าวเฒ่าว่าย้ำให้เอฟซีแหน่เด้อตัวนี้นะครับ ก็ตรงกันกับ 93 ที่บ่าวเฒ่าฝันว่าได้ขี่ช้างใหญ่นะครับ สองตัวบ่าวเฒ่าก็ตัดให้ 52 58 28 90 93 03 พี่สาวเพิ่นมักนี่แหละครับ 93 03 28 นี่แหละเพิ่นว่า เอาย้ำให้เอฟซีนำนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจังจะพาไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับผม ไปเบิ่งนำกันว่าจากนครพนมเพิ่นย้ำมาให้หรือยังนะครับผม เอามื้อนี้นะครับผม ให้โชคให้หมานเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนให้โชคให้หมานนะครับ ให้เฮงๆ ให้ร่ำให้รวยนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ